האמת הפשוטה היא שעד לרגע זה
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่คนชนข่าวกับโมไนยเย็นบุตรนะครับ มาพบกันในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คุณผู้ชมครับ จนถึงณนาทีนี้ทั่วโลกก็ยังคงเกาะติดภูมิภาคตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิดนะครับ พร้อมกับการลุ้นระทึกครับ ว่าตกลงแล้วอิหร่านจะมีการตอบโต้อิสราเอลกลับไปในรูปแบบไหนอย่างไรและเมื่อไหร่กันแน่นะครับขณะเดียวกันถ้าหากว่าอิหร่านมีการตอบโต้อิสราเอลแล้วทางอิสราเอลพร้อมด้วยพันธมิตรคนสำคัญอย่างทางสหรัฐอเมริกาจะมีการตั้งรับแล้วก็ตอบโต้กลับไปหรือไม่อย่างไร ก่อนอื่นครับผมขอพาทุกท่านไปย้อนดูชนวนเหตุความขัดแย้งรอบล่าสุดนี้ก่อนนะครับก็ยังคงเป็นผลพวงที่ตามมาครับจากการเปิดฉากสู้รบกันระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลที่ปะทุขึ้นมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเวลาผ่านพ้นไปประมาณ สิบ เดือน ปรากฏว่าในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือการลอบสังหารแกนนำของกลุ่มฮามาสครับผมไล่เลียงตามเวลาก่อนนะครับจากตอนแรกสุดเนี่ยทางด้านของอิสราเอลโดยกองทัพ ไอ ดี เอฟ เขามีการเปิดเผยข้อมูลณวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ด ว่าเขาสามารถทำการสังหารหนึ่งในแกนนำสำคัญของกลุ่มฮามาสในฝ่ายทหารได้มีชื่อว่าโมฮัมเหม็ดเดอิฟครับแต่การสังหารนั้นความจริงเกิดขึ้นตั้งแต่การโจมตีทางอากาศของอิสราเอลที่เข้าไปยังพื้นที่ฉนวนกาซาบริเวณข่านยูนิสตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมาครับแล้วย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นครับ มีอีกหนึ่งแกนนำของกลุ่มฮามาสแต่ว่าคราวนี้เป็นแกนนำฝ่ายการเมืองเขามีชื่อว่าอิสมาอิลฮานิเย โดนลอบสังหารเช่นเดียวกันแต่ปัญหาก็คือจุดหรือว่าพื้นที่ที่โดนลอบสังหารนั้นเกิดขึ้นที่เมืองหลวงของประเทศอิหร่านนั่นก็คือกรุงเตหะรานนะครับหลังจากอิสมาอิลฮานิเยเขาเดินทางเข้าร่วมพิธีสาบานตนรับตำแหน่งของประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่านแล้วจากนั้นก็กลับที่พักแต่ปัญหาก็คือเรื่องการสืบสวนสอบสวนว่าเขาโดนลอบสังหารรูปแบบไหนนี่แหละครับเพราะตอนแรกเนี่ยทางสื่อตะวันตกเขามีการรายงานว่าฮานิเยนั้นโดนลอบสังหารด้วยการวางระเบิดแต่ว่าล่าสุดนี้ครับทางด้านของกองทัพอิหร่านมีการเปิดเผยข้อมูลว่าฮานิเยนั้นโดนลอบสังหารจากการที่คู่อริมีการใช้ขีปนาวุธพิสัยใกล้แล้วก็บรรทุกหัวรบมาด้วยน้ำหนักประมาณสักเจ็ดกิโลกรัมโจมตีเข้าใส่ที่พักของฮานิเยเขาเสียชีวิตพร้อมกับผู้ติดตามอีกหนึ่งคนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับว่าวิธีการในการสังหารนั้นมีผลอย่างไรต่อสมรภูมิที่เกิดขึ้นยังไม่จบคุณผู้ชมครับอย่างที่เคยรายงานไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าการสู้รบนอกจากกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลอีกด้านหนึ่งก็มีพันธมิตรของกลุ่มฮามาสนั่นก็คือกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ซึ่งอยู่บริเวณพื้นที่ประเทศเลบานอนก็มีการสู้รบกันบริเวณตอนเหนืออิสราเอลล่าสุดเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอิสราเอลก็มีการแถลงว่าได้โจมตีเข้าไปที่กรุงเบรุตเมืองหลวงของประเทศเลบานอนแล้วก็ทำการสังหารหนึ่งในผู้บัญชาการอาวุโสของกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ที่ชื่อว่าฟาอัดชูกได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือชนวนเหตุความตึงเครียดล่าสุดกับการสังหารแกนนำของสองกลุ่มไม่ว่าจะเป็นฮิสบุลเลาะห์รวมไปถึงกลุ่มฮามาสจึงทำให้ผู้นำสูงสุดของอิสราเอลครับมีขออภัยจึงทำให้ผู้นำสูงสุดของทางประเทศอิหร่านออกมาประกาศนะครับว่าเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของอิหร่านที่จะทำการตอบโต้อิสราเอลกลับไปนับจากนี้แล้วจะไม่มีการเตือนล่วงหน้าด้วยว่าจะเป็นการตอบโต้ในรูปแบบไหนแล้วก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ขณะเดียวกันก็มีการซ้อมคุณผู้ชมครับ เพราะเมื่อวานนี้คือวันที่สี่สิงหาคมทางด้านของกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ได้ทำการยิงจรวดจากพื้นที่ตอนใต้ของเลบานอนเข้ามาใส่ทางตอนเหนือของทางอิสราเอลแล้วไอออนโดมซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทางอิสราเอลมีความภาคภูมิใจก็ทำการป้องกันการโจมตีเหล่านั้นเอาไว้ได้ แต่ทีนี้ที่ต้องจับตาดูต่อไปครับก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นกับพันธมิตรสำคัญของอิสราเอลนั่นก็คือสหรัฐอเมริกา ล่าสุดนี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐก็ประกาศนะครับว่ามีการเคลื่อนกองกำลังครับไม่ว่าจะเป็นกองเรือบรรทุกเครื่องบินรวมไปถึงฝูงบินขับไล่ครับยกตัวอย่างที่มีการเปิดเผยข้อมูลมาณขณะนี้เนี่ยมีทั้งกองเรือแล้วก็มีทั้งฝูงเครื่องบินของทางสหรัฐอเมริกามาอยู่แถวแถวทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วนะครับซึ่งก็อยู่ติดกันเลยครับกับทางประเทศอิสราเอลนะครับแล้วนี่ยังไม่นับอีกนะครับว่ามีกองเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นก็คือ ยู เอส เอส อับราฮัม ลินคอล์นของทางสหรัฐอเมริกาเดินทางมาอยู่แถวแถวอ่าวโอมานซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของอิหร่านแล้วด้านหนึ่งหลายฝ่ายก็มองว่าสหรัฐมีการเคลื่อนกองกำลังขนาดนี้เป็นไปเพื่อการป้องปรามเท่านั้นแต่หลายฝ่ายก็เป็นห่วงครับเพราะหลังจากเกิดเหตุการณ์ล่าสุดปรากฏว่าทางคณะรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงอิสราเอลก็เรียกประชุมฉุกเฉินทันทีครับแล้วจากนั้นในที่ประชุมเนี่ยมีการกำหนดแนวทางในการตอบโต้รวมไปถึงการป้องกันตนเองถ้าหากเจออิหร่านกับพันธมิตรโจมตีเข้ามาใส่อิสราเอลด้วยแต่ขณะเดียวกันในที่ประชุมมีรายงานข่าวว่ามีการเสนออยากให้อิสราเอลทำการโจมตีก่อนเหมือนกันนะครับซึ่งณขณะนี้กำลังรอดูอยู่ครับว่าท่าทีของอิหร่านกับพันธมิตรจะเป็นอย่างไรแล้วมีการวิเคราะห์ต่อไปถึงฉากทัศน์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ว่าถ้าหากอิหร่านกับพันธมิตรโจมตีใส่อิสราเอลนั้นเบื้องต้นอาจจะมีการให้กลุ่มฮิสบุลเลาะห์ซึ่งอยู่ทางเลบานอนโจมตีมาจากทางตอนเหนือหรือแม้กระทั่งกลุ่มติดอาวุธที่มีความสนิทกับทางอิหร่านในประเทศซีเรียในประเทศอิรักโจมตีเข้ามาจากบริเวณฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอิสราเอลหรือแม้กระทั่งกลุ่มฮูตีซึ่งอยู่ทางเยเมนอาจจะมีการระดมโจมตีเข้ามาจากทางตอนใต้เช่นเดียวกันนะครับแต่แน่นอนครับผู้นำอิสราเอลนายกเบนจามินเนทันยาฮูก็ประกาศแล้วว่าไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใดต่อการโจมตีแล้วก็พร้อมจะตอบโต้กลับด้วยนี่แหละครับคือเหตุการณ์สำคัญที่ทั่วโลกกำลังเกาะติดอย่างใกล้ชิดเพราะว่าหลายฝ่ายคาดการเอาไว้ว่าการตอบโต้ของอิหร่านนั้นอาจจะเกิดขึ้นในวันนี้เลยคือวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการคนชนข่าวนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยครับ